ทนายเดชาลั่นจับตาศุกร์นี้ก็จบในงานแก๊งสปีดโบ๊ทเข้ามาคุยเจอหมดยกเว้นแซนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทนายเดชาได้เดินทางมาร่วมงานพิธีฌาปนกิจแตงโมนิดาณฌาปนสถานคริสเตียนคริสตจักรเมโทดิสต์รังสิตคลองสี่ซึ่งทนายเดชาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในเรื่องของมือโพสต์ที่ออกมาป่วนกระแสเกี่ยวกับคดีของแตงโมในช่วงนี้ทนายเดชาได้กล่าวถึงบุคคลที่นำ Facebook Instagram Clubhouse ของแตงโมมาใช้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็มีความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 7 มาตรา 8 มาตรา 9 โทษสูงสุดคือจำคุกไม่เกิน 5 ปีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะค้นหาความจริงเราก็ต้องให้เกียรติผู้ตายด้วยไม่ใช่ว่าเอา Facebook Instagram ของผู้ตายมาใช้เพื่อปั่นกระแสอยากจะให้หยุดถ้ามีพยานหลักฐานก็ส่งให้อัยการหรือส่งให้คุณแม่ก็ได้ยังมีเวลาถึงวันศุกร์นี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะมีการสั่งฟ้องพาตัวผู้ต้องหาส่งศาลกำลังปรึกษาคุณแม่อาจจะยื่นคำร้องต่อศาลให้คุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์คดีแตงโมเพราะอยู่ในอำนาจศาลจะไม่สามารถวิจารณ์ได้โดยทนายเดชากล่าวต่ออีกว่าผมคิดว่าตำรวจรู้แล้วผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันคิดว่าดำเนินการกระชากหน้ากากได้ขอให้เชื่อมั่นในกองบัญชาการไซเบอร์ซึ่งทนายเดชาได้ทิ้งท้ายอีกว่ามันมีเครือข่ายคนหนึ่งปล่อยข่าวปล่อยคลิปมีคนคอยประชาสัมพันธ์อีกชั่วโมงจะปล่อยอีก2ชั่วโมงจะปล่อยเป็นลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำซึ่งตำรวจตอนนี้ก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ล่าสุดทนายเดชาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยนิวส์หลังจบพิธีว่าวันนี้ก็รู้สึกยินดีที่ได้มาร่วมงานส่งแตงโมขึ้นสู่อ้อมอกของพระเจ้าเชื่อว่าทุกคนก็ยินดีที่แตงโมไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้าสำหรับข้อกฎหมายที่จะต้องติดตามกันต่อจากนี้ทนายเดชาเผยว่าให้รอดูวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมก็เชื่อว่าอัยการน่าจะสั่งฟ้องก็จบแล้วก็ไปสู้กันในชั้นศาลหลังจากนั้นการวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็เป็นเรื่องยากแล้วถ้าฟ้องศาลแล้วจะวิจารณ์ไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นการชี้นำศาลดูหมิ่นศาลก็ไม่ต้องไปงมหาโคลนอะไรแล้วส่วนเรื่องการที่มีคนปล่อยภาพสร้างความเสียหายให้กับแตงโมจะตรวจสอบย้อนหลังหรือไม่นั้นต้องรอให้ผ่านวันนี้ก่อนเมื่อสักครู่คุยกับคุณแม่คุณแม่ยังไม่อยากคุยถึงเรื่องนี้หลังจากวันนี้เดี๋ยวคุยว่าจะดำเนินการอย่างไรมีความเสียหายอย่างไรบ้างเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าได้คุยกับ5คนบนเรือหรือไม่ทนายเดชาเผยว่าในงานวันนี้แก๊งสปีดโบ๊ทก็ได้เข้ามาคุยสวัสดีในงานเจอทุกคนยกเว้นแซนวิสาพัฒน์ทนายเดชาฝากทิ้งท้ายถึงคนที่กำลังปั่นโซเชียลปล่อยรูปของแตงโมว่าขอให้หยุดเพราะการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหยุดเถอะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ